เดี๋ยว
เดี๋ยวโจ้ ค้างร้อยหนึ่งไปหกแล้วไปแล้ว
มาเนี่ยกดแชร์ไปยัง
โอเค
ยังไม่โอน
สามรอบแล้วหมดแล้ว เกมก่อนโดนพันหนึ่งแค่นี้หมดแล้วค้างอีกร้อยหนึ่งโอนยังไม่พอจ่ายหมดแล้ว
หายโจไหนโจไม่เจ๊ หายบาสดิ
มาได้ก็บอกว่าตะกร้อไม่เคยวัดตะกร้อเราบอกหลายรอบแล้วถ้าถ้าวัดแล้วมันใจมันไม่ดี เราเคยบอกแล้วตะกร้องูดินเนี่ยมันต้องแต้มนำมันถึงเล่นง่าย
แต่ว่างูดินจะบอกให้เสิร์ฟหยอดบ้านก็ตายแล้วเออหยอด
ฮัลโหล
คือเสียโจ้ตัดออกจากเกมเลยโตตัดเลยลูกทำ ที่อยากลงไปเตะเองอยากมีแรงว่ะ
ใจเย็น ลงมาดิแกเจ้เอ้ยเขารออยู่
ว่าโคตรอ่อนเลยไม่ว่าไงนำปลายเกมนำทุกอย่างเลย
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เรา
ลงไปตายเหรอตะโยงตะโยงมีแต่ลูกเสิร์ฟ
อยู่ที่สนามเพชรเกษมหกแปดนะครับมาดูหนึ่งประทายนะครับ เดี่ยวแปรข้ามฟรีกับเอฟดินแดง
ตะโยงมีแต่ลูกเสิร์ฟจะบอกให้เออได้มีแต่ลูกเสิร์ฟ
ชิงรางวัลหกพันบาทนะครับ มานะครับ มาดูหนึ่งประทายนะครับกับเจ้าเอฟนะฮะสนามกลางนะครับเตะกันที่สาทรนี่เอฟแพ้มานะฮะ ขอสนามที่ไม่ใช่สนามหนึ่งประทายซ้อมนะครับ วัดใจนะฮะแล้วก็วัดราคาเดิมพันด้วยนะฮะ พันร้อยไม่เตะแล้วนะครับตอนนี้ ยืนละสามไปเลยครับนี่ครับ ลากขึ้นมาปาด นี่ครับ โอ้โหหนึ่งประทายดิ้นนะครับ
แต่โจ้มีเมียมใส่เตะก็ตะโยงไป
คู่นี้ลงสนามนะครับลูกเสิร์ฟหนึ่งประทายเป็นรอง
ตอนนี้ฝีทางตะโยงหมดเลย
ขึ้นชื่อว่าเหลี่ยมแปรนะครับ
โอ้ยแต่ว่าเขาลูกทำเขาไม่มีเลยเราเสิร์ฟไปก็ตายแล้วเชื่อสิ
ไม่ธรรมดานะครับเอฟดินแดงลูกเสิร์ฟนี้พุ่งนะฮะ
ทำไมว่ามีแต่คนกลัวตะโยงวะ
นี่ครับ
จอนเขากลัวตะโยงเองไงวะก็ระเวกกับงูดินเลย
หน้าขวา เสิร์ฟ
ไปเปิดตำราเลยเปิดตำราแต่ก้อนเดียว
ดิ้นนะครับ ห้าต่อสามนะครับ
เออไปเปิดตำราเลยไปเปิดตำรา
ห้าต่อสามครับ
ไม่มีในตำรา
สามต่อห้าครับนะครับนี่ลูกเสิร์ฟนะหนึ่งประทายลงสนามเป็นต่อห้าสี่นะครับแต่ตอนนี้แต้มตามสามต่อห้านะครับ ก็เหลี่ยมแปรนี่นะครับ ไม่ได้เป็นต่อหนึ่งเอฟแน่นอนนะฮะ
หมดแล้ว
ดูลูกเสิร์ฟตัดหน้าขวาไม่หลงครับ
หมดแล้วลงลงเป็นสปอนเซอร์หมดแล้วหมดแล้ว
ฮะ
ไม่ไก่แจ้เดียวเองเลยไปต่อเลยสองหนึ่ง
โอ้โหหยอดนะครับ
มันแพ้ไปสองรอบแล้วมันมีแรงไม่มีแรง
เดียวเองเลย ฮะ ไม่อย่างนี้ไก่แจ้เดียวผมเสิร์ฟให้ไหมเอาไหม
จังหวะนะครับ
ไม่ได้
อ้าวมันไม่ได้ทางนี้ก็บอกไม่ได้นี่ก็บอกไม่ได้ตกลงอะไรไม่ได้กันแน่นี่
ไม่มีแรง
ผมแจ้เสิร์ฟให้ผมสองหนึ่งมา
มานะครับ
มันไม่มีแรง
มาดูลูกเสิร์ฟนะห้าต่อสามครับ
ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ไม่ข้ามนะฮะ
แต่โยงเขาไม่
หนึ่งประทายถือว่า
แต่โยงเขาไม่ถึงงูดิน
เวทในเหลี่ยมเดียวนะครับแจ้งเบื้องต้นเลยนะครับว่าไม่ได้เวทใหญ่นะฮะในขึ้นชื่อว่าเหลี่ยมแปรนะครับ หนึ่งถนัดเดียวฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเสิร์ฟกินประมาณเอฟไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็ต้องดูกันเลยนะฮะบอกเลยนะครับว่า นี่ครับลูกปาด ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะฮะเล็กคาราบาวมาแล้วนะครับเล็กคาราบาวกับแท็กซี่พระรามสามนะฮะ ครับ
ระวังมาสู่หัวแรกแต่แว่นผมยกให้
ห้าต่อสามครับ โอ้โหตัดหน้าขวา นะครับ หนึ่งหนึ่งประทายต้อง ล็อกให้อยู่นะครับนะ
ตอนนี้นะตอนที่น้าที่เขาจะขอแบ่งนะ
เปิดหัวครับ
ตอนที่ลงเงินกัน
โยกขึ้นมา นี่ครับโอ้โหลูกปาดครับ
ผมมันต้องเอาตังค์น้าร้อยหนึ่งผมมาเดินเดินเอานะ
เอฟนี่เปิดหัวได้ดีนะฮะ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับฝากเพจตะกร้อไทยสายเดิมพันด้วยนะฮะเป็นเพจใหม่ของเทพโยนะครับ
ผมเอาห้าร้อย
ลูกเสิร์ฟนะ
เดี๋ยวสองพันผมเอาห้าร้อย
ลงนะครับ รับไม่ได้ฮะหนึ่งประทายครับหกต่อสามครับ บอกเลยนะครับว่า เวทนี้นะครับหนึ่งเป็นรองลูกเสิร์ฟแน่นอนนะ เปลี่ยนแดนนะครับสามต่อหก หกต่อสามหนึ่งประทายตามอยู่นะฮะ ครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับทาง YouTube คัมภีร์ตะกร้อนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คนละคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นเพจเทพโยนะฮะ นะครับเป็นเพจใหม่นะครับเพจนั้นโดนบล็อก ถาวรนะฮะ ไม่ได้ไลฟ์สดและเพจนั้นนะครับ
พี่แม่พี่แม่เตี๋ยวอะไร
สามต่อหกครับหนึ่งประทาย นะซ้ายนะ จังหวะนี้ โอ้โหปาดไม่โดนลูกครับสี่ต่อหกครับ
เอาเมิร์เสิร์ฟได้เนี่ยเมิร์เสิร์ฟได้เนี่ย
หนึ่งประทายนะราคาแข็งนะครับ สี่ต่อหกครับหน้าขวาครับ ว่านี้ ลากขึ้นมา โอ้โหหนึ่งประทายเกี่ยวได้ครับลูกสลับขาเหยียบครับนี่ครับ ไอ้ครับเอฟดินแดงครับห่างเน็ตครับเตะใส่เน็ต นี่ครับห้าต่อหกครับ ห้าต่อหกครับ ตีใกล้จะตีเสมอแล้วนะครับคู่นี้ หกพัน บาทนะครับ ราคา ในพระรามสองส่งเอฟเข้าประกวดนะเปิดหัวครับ เอาขึ้นมาอ๋อครับนี่ครับ หกเท่าครับ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
ตอนนี้ตีเสมอหกเท่านะครับเกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับ
เดินจะไม่ไหวดูดิ
ขอบคุณนะครับตอนนี้สกอร์ หกถกหน้าซ้ายครับเอฟดินแดงเปิดนะ เดี๋ยวขึ้นมา โอ้โหหนึ่งประทายดิ้นนะครับจังหวะลูกทำนะ ตอนนี้สกอร์หกเท่านะครับตีเสมอนะครับวันอาทิตย์ ธันวาคมนี้นะครับเจอกันที่บุรีรัมย์นะครับ เอฟ ซี นะครับติดตามทางเพจนี้ด้วยนะครับ ไปแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่มีเงินก็จะกู้บังนะครับ หกต่อหกครับหนึ่งประทาย ตีเสมอ ลากขึ้นมา นี่ครับต้องขึ้นเตะแล้วนะครับหนึ่งประทายครับ ไม่งั้นก็ไม่มีค่ารถแล้วครับ หกเท่านะ เอาเลยเอฟเจ็บเหรอ ก็บอกแล้ว
คิวตัวมันเตะมันจะแปดโมงเช้าน่ะ
เจ้าหนึ่งประทายก็เจ็บหนึ่งครับ
เพื่อนอีกห้าชั่วโมง
แต่แต่ก็ขอร้องนักกีฬานะครับอย่าเจ็บในสนามพร้อมกันนะครับ ขานอกมันจะไม่ได้เสียไม่ใช่หรอกนะ
เจ็บมั้ย เจ็บ
ไปเก็บตะกร้อดีๆหน่อยนะครับขอบคุณนะครับแปดสิบกว่า user นะครับที่รับชมนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับแล้วคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะฮะภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างครับชัดเจนไหมฮะ นะครับ หกต่อหกครับ หน้าซ้ายครับ เอฟดินแดง ลากขึ้นมา ไม่ข้ามนะครับ เจ็ดต่อหกครับ ตอนนี้ครับสกอร์ครับ เจ็ดต่อหกครับ ขวาอีกแล้วครับโอ้โหลื่นนะฮะระวังลื่นนะครับ เอฟนะฮะ ลากขึ้นมาหยอดนี่ครับ ระวังนะครับเสียครับนี่ฮะไม่ได้ครับ สกอร์ครับตอนนี้แปดต่อหกครับ
เจ้าเราไปท้ายไก่ไหนแล้วตื่น
ไหนที่เรามารับชมกดแชร์ด้วยชัดเจนขอบคุณมากนะครับจากขอนแก่นนะครับเป็นเพจใหม่นะครับท่านผู้ชมครับเพจใหม่ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับ เอฟดินแดง หนึ่งประทายเกี่ยวขึ้นมาได้ โอ้ไม่ได้แต้มครับหนึ่งประทายครับ เวทนี้ในสนามนะครับไม่ผ่านเทพโยนะนะครับ แต่ก็เกิดอะไรขึ้นนะครับหกต่อแปดนะครับ เจ็บอีกแล้วนะครับหนึ่งประทาย
คนเก็บคนตะเกียวจ่ายขึ้นมาให้ประกันพอ
ตะก้อนี่เทพโยเคยเดี่ยวให้ดูเลยนะลากตีหัวก็พอแล้วตะก้อ ออกลูกเสิร์ฟเยอะๆตะก้อเดียวนะ หกต่อแปดครับ สนามมันเล็ก โอ้ยสนามเล็กกับเสิร์ฟกิน เจ็ดต่อแปดนะครับ
เดี่ยวอ่ะ ไม่มาเว้นครับ
เจ็ดต่อแปดครับ
ดูนะรถเมล์สายแปด
สูสีครับ ชัดเจนนะครับลูกนี้ออกครับนะครับ ขอบคุณนะครับเจ็ดสิบห้า user นะครับคนไหนที่ กดแชร์มันจะขึ้นผู้แชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคนละหนึ่งแชร์นะครับเป็นเพจใหม่นะครับในอนาคตนี้เพจนี้เป็นหลักนะครับจะไม่รับสปอนเซอร์ โอ้หนึ่งประทายเสิร์ฟมาแตกนะครับเอฟดินแดงครับนี่ครับ
แต่บ่มีผลเลยหรอ หมอให้โรงพยาบาล
ลูกเสิร์ฟนี่ก็ใกล้เคียงนะครับช่วงต้นเกมนี้เอฟออกลูกเสิร์ฟได้ดีกว่านะฮะแต้มนำ
หมอให้โรงพยาบาลเสียถ้ามึงมึงข้าง
หน้าสายไปยังไงครับ ยกขึ้นมา โอ้โห
พี่แว่นพี่แว่น
เจ็ดต่อเก้าครับ
ฝั่งพี่ใครเสิร์ฟ ฝั่งพี่ใครเสิร์ฟ
คนนะครับแปดสิบกว่า user ครับเจ็ดต่อเก้า
พี่เสิร์ฟกับบาส หรือว่าหรือว่าพี่เสิร์ฟกับพี่เล็ก พี่เสิร์ฟกับบาส
อ๋อครับลูกนี้ครับเสิร์ฟไม่ลงหนึ่งประทายนะครับช่วง กลางเกมมานะครับเพราะว่าเริ่มจับทางลูกเสิร์ฟเจ้าเอฟได้แล้วนะฮะเอฟนี่ผลงานล่าสุดนะฮะแพ้ชิดบางพีแบบสูสีนะครับสนุกมากนะครับ โอ้โหไม่กล้าที่จะเสิร์ฟแล้วนะครับ
บอกนะไม่เคยไปแค่นั้น แล้วเสิร์ฟสอบไปนี้เลยเสียยิ่งกูปาก
เจ็ดต่อเก้าครับ ได้แต้มนะครับแปดต่อเก้าครับ สูสีครับ หลงลูกเสิร์ฟเหมือนกันครับหนึ่งประทาย หนึ่งประทายเป็นนักกีฬาที่ ถ้าหลอกหน้าเท้าหน่อยนี่คือจะไปคนละทางเลยนะครับ ตามที่เคยซ้อมกับเทพโยมานะฮะที่สาทรนะครับ
เขาจะเตะสองพัน
แปดต่อเก้าครับ เก้าเท่าครับสองแต้มรวดนะครับไม่ได้รับเลยนะ เมอร์เอฟเมอร์เอฟเมอร์เอฟ เมอร์เอฟครับ
เดียวกันผมยังไม่รู้จะสู้ได้หรือ
เมอร์เอฟ สามร้อย
สามร้อยแล้ว
โอเคเมอร์ผมผมเมอร์นี่นะ
ต้องถามโปรโมเตอร์ก่อน
ผมออกตัว ออกตัวสามร้อย เก้าต่อเก้าครับนะฮะ เสิร์ฟไม่กินเอฟนะครับนะแล้วก็เอฟดินแดงเสิร์ฟไปสองแต้มรวดนะครับ ก็ต้องออกตัวไว้ครับนะ ไหลเข้าไปนะฮะนี่ครับสิบต่อเก้าครับนะครับ
เออพี่แจ้สู้ได้ไหม
สิบต่อเก้าครับ ประทายออกตัวเยอะเลยนะครับหกนะครับ สิบต่อเก้า ออกตัวนะครับ ห้าหนึ่งนะฮะก็ถือว่าเบาตัวนะครับคลายความกดดันนะครับ เป็นสไตล์เดิมพันนะครับ ลูกนี้ลงนะฮะ เอฟเอฟ หลอกหลอกหลอกหน้าเท้ายึกยักกันน้อง เชื่อหน่อยมึงเสิร์ฟมาสองแต้มรวดเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นเดี๋ยวกูเลยออกออกตัวไปเลย แต่ก็เวทนี้ไม่มีเสิร์ฟกินกินกันหรอกสองสองลูกรวดไม่มีหรอก จริงถ้าไม่หลงขนาดนั้นน่ะนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวขึ้นมาห่างเน็ตหน้าซ้ายครับนี่ติดเน็ตครับสิบเท่า แค่ F แค่ F แค่ X F ไปว่ายึกยักยึกยักนิดนิดเดียวก็ไปแล้ว นะครับ ตอนแรกก็เทพก็เล่นหนึ่งประทายไปนะฮะไปมาลงลูกเสิร์ฟสองแต้มรวดนะครับเหมือนเสียเชิงไปเลยครับ ก็ออกตัวแล้วก็เจ้าสบายใจครับผมนี่ครับโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ สิบเท่าครับ ขานอกแซวหนึ่งประทายครับเตะไปออกลองไปนะครับ นะแต้มสิบเท่าหนึ่งประทายจะลองสามสองนะครับคืออะไรนะ <laughs> ลองสองครับสิบเท่าจะให้เขาต่อเอาฝั่งนี้ต่อตัวเองจะลองสองมันเป็นไปไม่ได้ครับ ดีครับลูกนี้ครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับ ออกตัวอย่างนี้ก็ตายแต่ก็
แกจับมาเยอะบางโยนให้แกเยอะ
เขากลัวบาดเจ็บ
ใช่ไหมใช่ไหมจอนจอน คนคนเตะก็ต้องอุ้มไว้เนาะ
อันนี้จะไปออกออกตัวทุกราคาอย่างนี้ก็ตายเดี๋ยว นี่ตัวเองเตะกินอะไรอ่ะเออ โดนเกี่ยวได้ครับเอฟดินแดง นี่ครับ นะครับตอนนี้สกอร์ครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับเกมสิบสองไม่มีเดียวครับ กินสองฝั่งก็น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าครับตัดหน้าขวานะ
สองพอบางสองพอ
ขานอกก็น่าจะโดนนะครับ
สองพอบาง
ไม่ข้ามนะ เอฟนี่ต้อง ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับฝากเพจตะกร้อไทยสายเดิมพันด้วยนะครับเป็นเพจใหม่ครับ เอฟประทายชัดเจนขอบคุณมากครับหน้าซ้ายครับหนึ่งประทายลาก เข้ามาหน้าขวา นี่ครับอู้ออกจะมาอู้ยังไงครับดิ้นครับโยกขึ้นมา โอ้นี่ครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับ
สองไปสองในร่องร้อยเดียวพ่อ สองในร่องร้อยเดียว
ตามสายตาเขาโจกับมึงดูมึง
เอาเรื่องสองในร่องร้อยเดียว
นะครับตอนนี้สกอร์ครับ
ทุกอย่างเนี่ย
สิบเอ็ดต่อสิบครับเหลือแต้มเดียวเกมครับ
ยังไงเขาก็ยังไงผมก็ไม่ชอบสองคนชอบคนเดียวอยู่ดี
สิบเอ็ดต่อสิบครับ
แต่หมดแล้วแล้วตีอีกอ่ะ
มาดูลูกเสิร์ฟนะฮะ
อ่ะอะไรเนี่ย
หลงครับเกมนะครับ
ลูกยิกยักแล้วของไว้ออก
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขออนุญาตตัดคลิปนะครับสวัสดีครับฝนตกพอดีครับ